เม็ดทานตะวัน ของคุณชายเล่นง่วนเลย เล่นง่วนเลย นี่ของคุณชายคุณสาวหรือคุณกระเทยไม่รู้เนี่ย ของโลก ของลูกเลิฟ กระดาษทิชชู่ก็ต้องมี เช็ดตูดลูก อันนี้ร้อนดับร้อน แพงแล้วนะเนี่ยสามสิบเท่าไหร่สามสิบห้าหรือสามสิบเก้านี่แหละ อันนี้ก็ สิบสี่บาท ซื้อสองก้อนอะไรได้อะไร อี เอ็ม ได้อะไรอ่ะเหลือ ลดไปกี่บาทแปดบาทหรือเท่าไหร่ ซื้อคู่ หอมนกแก้ว ชื่นใจ นะอันนี้ติดกระเป๋าติดกระป๋อง ชุดกุชชี่ ชุดนี้ <laughs> ชุดนี้ก็ต้องมี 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 กู้ชีพกู้ภัยติดจักรยานคู่ <laughs> ต้องมีเลย